มาสู่ช่วงของการประชันเงาเสียงครับเพลงของเขาเพราะเยอะมากคนร้องได้เยอะมากคนสมัครเยอะมาก
เพราะคนชอบไงเพลงของเขาทั้งน้ำเสียงทั้งอะไรมันกินใจอ๋อ
อ่า กินใจด้วยเจอเลยครับพลพลพลกองเสงครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพลพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชอบ
อะไรชอบอะไร
ชอบไมค์ อันนี้เป็นไมค์พิเศษของคุณเนี่ยว่าอะไร
จริงๆมันมันไม่ได้พิเศษอะไรมากแต่ว่า
ครับ
รุ่นนี้เป็นเพื่อนญี่ปุ่นเขาซื้อมาฝาก
พี่รู้ราคาป่ะพี่กิ๊ก
เท่าไหร่
ห้าหมื่น อะไร
ของถมเจ็ดร้อยของถมเจ็ดร้อย
ไม่เหมือนกัน
เหมือนไป
คุณภาพคุณภาพเสียงใช่ป่ะเพื่อคุณภาพเสียง
ครับใช่ครับ
ของจริงนะของจริงพูดได้โอ
จริงจริง้
ถ้าอยากให้
โอ้ยเกือบเข้าไปแล้วอ่ะ
ถ้า
โอ้
อืม ใช้ได้เลยใช่ไหม
ไม่แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเสียงทุ้มเลยนะจริงเหมือนร้องในโอ่
อ๋อ พี่สงสารน้องเขาก็ต้องใช้อีกนาน
มีอัลบั้มใหม่หรืออะไรไหม
ถามอัลบั้มใหม่แล้วยังไม่ออกครับมัวไปช่วยเมียขายของ
ยังไม่ออกนะตอนนี้นะ
ครับ
เออกิจการเยอะช่วงนี้เนี่ยคุณน่ะ
ทำอะไรบ้างอ่ะขายอะไรบ้างอ่ะ
ก็ก็ ช่วงนี้ก็ทำร้านกาแฟเล็กๆ
ทำร้านกาแฟมีเบเก
พยายามทำร้าน
อ่าแล้วมีเบ
อรี่
กาแฟเบเกอรี่
เกอรี่แล้วก็ทำส้มตำในร้านกาแฟ
อ่า
เฮ้ยมันไม่ตีกันแย่เหรอคุณ
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมัน
จิบกาแฟไปเพิ่มเล่นแล้ว
ส้มต
กินกินปลาร้า
แล้วอ่าแล้วแล้วตะเกียบคีบคีบมะละกอ
กินปลาร้าออกมา
โอ้คลาสสิกแท้
ำล้างปากด้วยกาแฟ
อ๋อล้างปากด้วยกาแฟ
อ่า
อ่า
อร่อยครับอร่อยเป็นปลาร้าต้มมาจากอุดรนี
อ่าอะไรขายดีสุดตอนนี้กาแฟเบเกอรี่
่
หรือส้มตำ
ส้มตำ
ขายไม่ดีสักอย่างขายไม่ดีสักอย่างเลยครับ
โอ้กำลังจะถามว่าร้านอยู่ตรงไหน
ไม่มีร้านตอนนี้
ร้านอยู่ไหนไม่มีร้าน
ร้าน
ไม่มีร้านไม่มีร้านออกร้านตามบูธแบบว่าแบบใครใครจ้างไปอะไรอย่างเงี้ยก็
เอ้า เอ้า อ๋อ มีงาน อ๋อ โอเค
ออกบูธไม่ต้องรอลูกค้ามีเยอะครับผม
แล้วมีใครจ้างไปไหม
มีนี่มีนี่
อ๋อมีเยอะมีเยอะ
จ้างส้มตำไปร้องเพลงด้วยครับแถมแถม
แถมส้มตำหรือแถมคุณ
แถมผม
เหมาส้มตำไปแถมพลพล
เฮ้ยติดต่อเหมาส้มตำไปได้อย่างเงี้ยเหรอ
เออเว้ย
ครับผม
คุณพลพลนี่เป็นนักกอล์ฟฝีมือดี
พยายามอยู่ครับพยายามอยู่
นี่ผอมลงเพราะตีกอล์ฟป่ะครับ
ตีกอล์ฟก็ผอมลงด้วยเพราะว่าโดนเพื่อนกินเยอะโดนเพื่อนกินเยอะครับ
อ่า
โอเคโอเค
เดี๋ยวเท่เท่เก่งมาก
อย่าไปตีกับเท่นะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนทางด้านนี้นะฮะคุณพลพลพลกองแสงครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
เชิญ
ตอนนี้มาดูเงาเสียงคู่แรกของคุณพลพลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
มามาแข่งเกมใช่ไหมครับพี่ พี่มาแข่งเกมหรือพี่มาเก็บฉากหรืออะไรฮะเนี่ย
คนนครศรีธรรมราชป่ะหน้าตาคนใต้
ใต้เหรอ
คนสมุทรปราการครับ
คน
สมุทรปราการนี่เองครับก็ใต้ฮะคนทางใต้ติดทะเล
สมุทรปราการ ก็ใต้ใต้ติดทะเลเหมือนกัน
และและ
ละ อา คุณเอกทำอะไรที่ไหนครับตอนนี้
เอ่อผมเป็นพนักงานบริษัทครับบริษัทอินโดรามานะครับ
อินโดรามา
โพลีเอสเตอร์
อ๋ออินโดรามาทำโปรดิวเซอร์มาทอผ้า
โพลีเอสเตอร์
ผลิตอนามัยภัณฑ์
คือโกเต็กว่าละ
ก็
ทำไมบ้าง
พร้อมเด็ก
พา
อ่า
พวกนี้ที่ดูดซับทั้งหลาย
ใหญ่ที่สะอาด
ใหญ่ที่สะอาดไปทำผ้าอ้อมเด็กไปทำนู่นนี่นั่นที่ต้องใช้ความสะอาดว่าอย่างนั้นเราควบคุมการผลิต
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นวิศวกรหรือเป็นอะไร
เป็นพนักงานธรรมดาครับ
พนักงาน
ไม่งาน
เป็น
ธรรมดา
ธรรมดานะ
พนักงานคุมเครื่องจักร
คุมเครื่องจักร
เช้ามาก็กดปุ่ม ชึ่งแล้วก็ดูมันดูมันทำงานไปชึบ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 เย็นมา
อ่า แล้วแล้วก็แล้วก็นอนครับแล้วก็นอนครับ
เฮ้ยดีว่ะงานดีงานดี
ตรวจเกี่ยวตามคุณภาพว่ามันต้องใช้อุณหภูมิในการหลอมโพลิเมอร์ครับ
อ๋อนี่นี่มีรายละเอียด
นี่นี่ เฮ้ยแล้วแล้วคุณร้องเพลงพลพลอะไรมั้งวะ
ร้องครับ
เราพลพลไหมหรือพลเพื่อนเอาไว้เนี่ย
พาราพืช
พลเพื่อน
พลพลสิ
ทำไมพลเพื่อนอ่ะ
ก็ชอบพี่เขาตรงที่โอ้เสียงแกอบอุ่น
เสียงอบอุ่น
แล้วก็ความหมายของเพลงที่พี่เขาร้องมาแต่ละเพลงเนี่ยมันเป็นการให้กำลังใจครับผมท้องเงี้ย
อ่า เหมือนเอ้ยมีตัดพ้อก็เยอะนะคนเดินถนนอะไรเงี้ย
คนไม่สำคัญ
เออคนไม่สำคัญอย่างเราเงี้ยใช่ไหมล่ะ
มันก็เป็นการแบบว่าฟังไปแล้วมันก็ผลักดันตัวเราด้วยไงครับ
ทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ต่อยกันแล้วครับผม
เฮ้ยแต่งงานแน่เนี่ยคุณแต่งงานเนี่ย
ยังครับ
ยังไงเป็นโสดใช่ไหม
ดูหนังดูหนังหน้าผมดิ
แหม เน่หนังหน้าดูหนังหน้าพี่ซะก่อน
อย่าน้อยใจสิ
มันอยู่ที่เราเลือกเข้าใจป่ะหนังหน้าเราอย่างนี้เราต้องเลือกโลกับเรา แล้วต้องไม่มีไม่มีแฟนเหรอ
ยังครับยัง
นี่มีคนในโรงงานที่แบบเราชอบชอบหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ย
โอ้ในแพนผมมีแต่ผู้ชายเลยครับ
เอาตรงอื่นที่เราไปเอาตรงอื่นไปเอาเพื่อนเพื่อนเราทำไมล่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะแบบว่าถ้าเริ่มงานก็อยู่ในแพน
อ่า
ไม่เจอผู้หญิงเลย
พอเสร็จงานก็กลับบ้าน
วันๆไม่ได้ไปเจอใครอืมโถนะสาร
ใช่ แต่เจอบ้างก็ไปส่ง sample ไปส่งตัวอย่างที่เราผลิต
ส่งตัวอย่างอ๋อ
ที่คิว ซี
สวยไหมน่ารักไหม
โอ้โหสุดยอดครับโอ้โหสุดยอดครับ
สุดยอด ถือซะว่าวันนี้เดี๋ยวร้องเพลงพลพลให้น้องๆที่หน่วย คิว ซี นั้นได้ฟัง
นะครับ
แล้วจะได้เห็นความหล่อของเราออกมาบ้างแต่พี่ว่าขั้นแรกนะโกนหนวดสักนิดนึง
ครับผม
ใช่ไหมโกนหนวดสักนิดนึงเคยไหมขี่มอเตอร์ไซค์ไปตำรวจเรียกไม่มีสาเหตุ
หน้าหน้าผิดระเบียบ
ส่วนใหญ่จะหลบ
หลบใช่ไหมโอเคโอเค
คุณโยคุณโยทำลาย
คุณโย
คุณนี่เสียงพูดยังคล้ายเลยนะเสียงพูดยังคล้ายเลยนะ
เสียงคล้ายพลพล
จริงป่ะพี่
จริง
เฮ้ยเหมือนเหมือนเลยเหมือนเลย
เฮ้ยคุณพูดธรรมดาดิพูดปกติไปดิเออ
พูดธรรมดาพูดธรรมดา
สวัสดีครับสวัสดีพี่พลพลครับสวัสดีครับ
อ่า คุณอาชีพอะไรอาชีพอะไร
ครับ
ทำอะไรทำงาน
คุณโย
ผมเป็นนักร้องนักดนตรีฮะตอนคืน
ที่ไหน
ครับแถบพญาไทฮะ
โอ้โหพญาไท
พญาไทพญาไท
มีแต่โรงพยาบาลไม่แถวนั้น
เจ้าพระยาเจ้าพระยาสอง
อันนั้นมันไม่น่าจะเป็นการเล่นดนตรีนะครับผมนะฮะ
เอาไปแน่เว้ยช่วงแขกเลือกของอยู่
เอานี่มีจริงเหรอครับผม
อ่ามีถามพี่แอดดูดิ
มีห้องอาหารห้องอาหารมี
ทำไมอ๋อ
อ่
coffee shop
อยู่ตรงไหนเอา
า
coffee shop
เข้าไปห้องห้องอาหารอยู่ไหนพี่ออกซ้ายหรือขวา
ขวาขวาขวา
ขวา เอ๊ะทำไมพี่ก็รู้ถ้า
แล้วรู้จริงด้วย
ไม่พูดถึงห้องอาหารไม่ใช่เกี่ยวกับสถานที่ว่า
ซ้ายอ่ะ อ๋อก็พี่เขาพี่ไปกินอาหารไง
ใช่ใช่
อ่านัดเรื่องภาคบอล
ใช่ใช่
อืมจ่ายเห็นนะ พญาไทร้านอะไรอ่ะ
หัวรถจากรางรถไฟครับผม
ขายเครื่องดื่มมาสุราเฮฮา
ครับผม
อ่า
ใช่ไหมช่วงคนมาเมานี่ขึ้นเขาจะเออใครเอาไอ้ไอ้พาดอะพาย
เฮฮา ครับผม พูดเหมือนตาเห็นพูดเหมือนตาเห็นเลย
เดี๋ยวเจอแขกเมาทำไงอ่ะสมมติ
แขกมา
อะไรครับ
แขกขอเพลงเมาด้วยแขกขอเพลงแขกมาขอเพลง
เออ แล้วพี่บอกอะไรใครจะบอก
ทำไง
เพลงอะไรน้องบอกมาเลยบอก
ไอ้อะไร
แล้วแต่
โอ้โห
มา
เมาด้วย
สรุป สรุปไปคุยกันทั้งชั่วโมงไม่รู้เรื่องอะไร
ทำเมาด้วยเลยไม่ต้องร้อง
ตามตามกันไปครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะแล้วแล้วแล้วส่วนใหญ่คุณร้องเพลงพลพลไหมหรือว่า
เฮ้ยผม
อะไรก็ได้
มีทุกวันเลยต้องต้องร้องเพลงของพี่พลพล
อ๋อ ต้องร้องเพลงพี่พลพล
แต่ผมชอบเพลงของพี่พลพลนะ
อ่า
เพลงไหน
จริงๆนะผมผม
เพลงไหนเป็นพิเศษ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ผมฟังแล้วผมรู้สึกดีไงเพลงยังยิ้มได้ไงแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยเวลาเจออุปสรรคเวลาเจออะไรที่มันไม่สบายใจอยากให้ยิ้มสู้เหมือนผมนะฮะ
อ๋อ ครับ
เฮ้ยทำยังไงวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยยิ้มยิ้มดีๆยิ้มดีๆยิ้มอีกทียิ้มอีกทีตั้งใจยิ้มหน่อย
เดี๋ยว หนึ่งสองสามยิ้มสู้
สองสาม
คือผมต้องอดทน
เฮ้ย
โอ้ยอย่างนี้
ไงต้องต่อสู้ไง
ถ้ายิ้มยิ้มอย่ายิ้มเลย เน่การยิ้มสู้นี่ต้องดูน้องผมน้องเอกหนึ่งสองสามยิ้มสู้ พอกันเลย
เป็นเกียรติกับพวกผมคนที่มาแข่งขันมากไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเชิญบุคลากรท่านนี้มาตัดสิน
ครับ
ใครใคร
อ่า
สวัสดีพี่เบิร์ดธงชัยครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าโยสวัสดีจ้า
ฉัน เหมือนคนโชคร้าย
ยิ้มสู้เอาไม้บังปากเอาใหม่ยิ้มสู้ใหม่
ไก่ไม่รู้ไก่ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร
ขอโทษ
ฟังตัวอย่างฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
ยังยิ้มได้ที่เขาชอบเนี่ยเพลงนี้เลย
เพลงนี้เลยเหรออ๋อ คนนี้เป็นนักร้องร้องบ่อยอยู่แล้ว
ชอบเพลงนี้ด้วย
แต่คนนี้
ชอบเลยครับผมชอบ
การร้องมีความหมายสำหรับน้องๆที่อยู่ฝ่าย คิว ซี ทุกคน พร้อมเลยครับยังยิ้มได้
อ่าอะไรพี่อะไร
ตรวจตู้ตรวจตู้
ไม่ต้องตรวจก็ทำมาเรียบร้อยแล้วครับพร้อมนะ
พร้อมมาก
เชิญครับสองท่านมา
พร้อมไหมเอก
เอาใหม่
ทางนี้เลยใช่ไหม
โอเคกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับเอหรือบีครับ ลักษณะเหมือนเอกโกรธพี่
เขาได้มาร้องให้คนที่เขาอยากให้ฟังได้ยินไปแล้วเขาสบายใจแล้ว
สำหรับน้องแอลที่อยู่ คิว ซี
น้องอะไรนะเอกน้องอะไร
ครับ
ชื่อน้องอะไรน้องอะไรที่
ไม่กล้าถามชื่อ
ไม่กล้าถามชื่อโอ้น่าสงสาร
ไม่กล้าถามชื่อ มีพี่ตั้งคนเดียวนะเลือกน้องเอกเลือกน้องเอก
เลือกเอฮะ
เออมันแบบว่า contrast กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงข้ามอ๋อขัดแย้ง
yeah ค่ะ ก็สภาพแบบนี้มาเนี่ยใครจะคิดว่าเสียงจะไพเราะขนาดนี้
ครับ เสียงเขาดีไหม
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหแบบดิฉันคิดว่าคุณโยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถึงจะเหมือนแต่ใหญ่กว่านะ
ดูได้ไงฮะ
ฮะ
อ๋อเสียง
เสียงใหญ่กว่า
เสียงค่ะ
อ๋อเสียงครับ
อ๋อนึกว่าดูจากไมค์
เออ
เสียงอ๋อไม่ไม่พอแล้วบอกว่านิดเดียว
โอ้ไม่อันนี้เดียวดูสิ
อุ้ย
คุณเอกคะดิฉันชอบเสียงคุณมากเพราะมันออกมาแบบว่าเป็นธรรมชาติไม่มีการเสแสร้งอะไรเงี้ยชอบจริงๆเลย
อ๋อแต่เสียงพ่อไหม
เออเสียงเพราะมาก
ควรจะไปร้องให้สาวๆฟังไหม
ถูกต้อง
เน่
แล้วคิดดูสิคะเสียงเนี่ยตรงข้ามกับรูปร่างนะ
ทำไมฮะ เออ
งานก็ยังตรงข้ามกับรูปร่างอีกเห็นไหมทำเกี่ยวกับอนามัยพันธุ์คุณอย่างเงี้ยนึกว่ายืนปั๊มของยืนปั๊มของอยู่ข้างหลังร้าน
ครับ อืม คนชมหรือด่าเขาเนี่ยโอเคนะต้นหอม
ชมค่ะ
เสียงคุณเอกเพราะแต่ว่าสำเนียงของว่าการร้องยังไม่เหมือนพี่พลาพลเท่าไหร่ส่วนคุณโยเนี่ยคุณโยเป็นนักร้องฉะนั้นเขาจะพยายามทำสำเนียงการร้องให้เหมือนพี่พลาพลแต่คุณโยต้องระวังนิดนึงว่าด้วยความเป็นนักร้องเราอาจจะใส่ความเป็นตัวเองไปนิดนึง
ครับ เออ อ๋อ อืมอืม
นะคะ
คือถ้าสองคนนี้นะฮะเอาเสียงรวมกันเอาเสียงรวมกันแล้วก็หารด้วยสองเสียงคุณพลพลเลยฮะ
ครับครับ พอดีเลยพอดีเลยอ๋อแต่ว่าคุณโยเสียงพี่ก็รู้สึกว่าเสียงใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ไหม อ่ากว้างแล้วก็เสียงอยู่ในลำคอคล้ายๆกันแต่ว่า
อืม อืมอืมอืม
พูดถึงความคล้ายความเหมือนคุณโยใกล้กว่า
สำหรับวันนี้นะฮะคุณพลพลมานี่ถือว่าเป็นทางของผมเลย
อุ้ย
ฮะเพราะว่า
อีกแล้วอีกแล้ว
เราเจอกันมานานมากเลยนะฮะคุณพลพลนี่นะฮะผลงานสร้างชื่อคือปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อัลบั้มคนกวาดถนนเราคงจำกันได้
คนเดินถนนคนเดินถนน
อ้าวคุณเดินถนนคุณสวนกับคนกวาดถนนไหมอ่านั่น
คนเดิน อ๋อ อ๋อนี่ออกคนเดินถนนคุณออกคนกวาดถนนโอ้ยตายแล้ว
กวาดถนนใช่ครับ แฮ่ ส่วนเพลงนี้นะฮะอยู่ในอัลบั้มและเป็นชื่ออัลบั้มด้วยชุดที่สามของพลพลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ยังยิ้มได้
ยังยิ้มได้
ครับ
ถามพลพลสิพลพลจำได้ไหม
โอ้ พระพลจำได้ป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
แต่สมพล
นี่ทำไมเขาทำไมเขาถึงจำได้
เพราะว่า
เมื่อกี้ search Google เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยไม่ได้ฟังอะไรร้องหรอก
เปิดมา
แล้วท่องเดี๋ยวจะเล่นมุกนี้นี่
นะฮะต้องบอกเลยว่าคุณโยเนี่ยนะฮะเสียงเหมือนกว่าแต่ว่ายังไม่เหมือนที่สุด
ครับ อ่า
คุณโยนี่คือพยายามปั้นเสียงเป็น
อ๋อ
คุณพลพลอยู่เพราะฉะนั้นนะฮะคุณโยเดี๋ยวรอบต่อไปนะฮะต้องพยายามเอาธรรมชาติเสียงของตัวเองที่คิดว่าเหมือนพลพล
ครับ อ้าว อ๋อไปปั้นเสียงไป
ไม่ปั้นก็ไม่เหมือนดิ
เออ มันเลยรู้ว่าปั้นไงพี่มันต้องออกมาจาก
ถ้าเกิดเขาไม่ปั้นแล้วเขาไม่เหมือน
โว้ยเจ้ายังไงวะ
โอเค
โมโห โมโหโดนลุมโดนลุม
โอเคไก่เลย
เพราะเขามาแข่งเป็นเงาเสียงเขาก็ต้องปั้นให้เหมือนดิ
โอเคไก่ โอเคไก่โอเคโอเคไก่
เออ
ใจเย็นใจเย็น เจ้าชายเจ้าชายแห่ง commentator
โอ้ โอเคเดี๋ยวฟังพี่ภูฟังพี่ภูฟังพี่ภู
มาพี่ภู
คุณเอกเสียงคล้ายๆเพราะเหมือนกันแต่ว่าบางกว่าเพราะว่าเขาไม่ใช่นักร้องก็เลยไม่ได้ฝึกเรื่องลมเรื่องความหนาของเสียงก็เลยไม่สม่ำเสมอครับ
อ่า อืม ครับ ส่วนคุณโยล่ะ
คุณโยเนี่ยเขาเป็นนักร้องเขาก็เลยเลียนแบบวิธีการวิธีเพิ่มความหนาของเสียงแต่ที่ไก่พูดเมื่อกี้ถูกนะฮะ
อ่าเขาเรียนแบบวิธีการอืม นี่นี่
หมายความว่าความเหมือนที่มีอยู่แล้วเนี่ยถ้ารีแลกซ์มันจะเหมือน แต่พอเพิ่มความพยายามเนี่ยมันก็จะฟังดูอึดอัดไปหน่อยประดิษฐ์ประดิษฐ์ไป
อ่า อ่า
ทำไมพี่ภูพูดรู้เรื่องพี่ไก่พูดไม่รู้เรื่อง
คนลุกคนลุก
คือสิ่งคือสิ่งที่อยากพูด
แต่คุณโยเนี่ยเสียงหนากว่าพลพลจริงๆแล้วพอหนาแล้วเนี่ยดันไปเพิ่มเชสด้วยอ่ะมันก็เลยจะไม่เหมือนไงร้องธรรมดาธรรมดาสบายๆจะเหมือนกว่า
เออ นี่ไง คือไก่เขาพยายามจะบอกงี้ใช่ไหมล่ะ
โอเคนะ
ไปอาบน้ำทั้งนั้นหนูมีลำคลองอยู่นะครับเชิญ
ครับเชิญครับคุณโยคุณโยไปรอรอบสองครับเชิญครับ อ่าตอนนี้มาดูคู่ที่สองกันบ้างครับ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมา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 
เฮ้ย
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดมาเองเลยพี่เบิร์ด
สวัสดีจ้า
พี่เบิร์ดทักทายเป็นแฟนหน่อยครับ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
เฮ้ยเหมือนกล้วยไก่อีก
วันนี้เบิร์ดรู้สึกดีใจอย่างมากเลยนะจ๊ะ นครศรีธรรมราชว่าไงจ้ากาฬสินธุ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องจากใต้ทุกคน วันนี้เบิร์ดรู้สึกดีใจหลายๆกับพ่อแม่พี่น้อง
เขาได้จริงเขาได้จริงเขาได้จริง
พี่เบิร์ดได้เลยนะพี่เบิร์ดได้เลยนะเดี๋ยวก่อนโทษนะ
เขาประกวดพลพลครับพี่
แน่เขาเงาเสียงพลพล
ช่วยดูดูดู
เขาเงาเสียงพลพล
ก็ทีมทีมงานบอกเบิร์ดว่า
บอกว่า
หน้าธรรมดาคุณสู้พลพลไม่ได้
อ๋อ
คุณก็ไปหน้าที่คุณถนัดแล้วกัน
จำจำเป็นต้องเป็นหน้านี้ครับจะได้ดูดี
เหรอธรรมดาก็พี่โชว์ธรรมดาก็พี่โชว์
นี่เขาชอบทำ
ไก่
อะไรไก่
ยอมยอมแพ้ยอมแพ้ตอนท่ายอมแพ้ตอนท่าหัวเราะ
เออ
เฮ้ยไก่พี่เบิร์ดคุยกับพี่เบิร์ดหน่อยดิ
พี่เบิร์ดคุยเลย
สวัสดีจ้าเบิร์ดจ๋า
สวัสดีครับ
โอ้ไม่เจอพี่เบิร์ดนานเลยสบายดีนะจ๊ะ
โอ้ผมไม่เคยเจอคุณเลยครับผมไม่เคยเจอคุณเลยครับผม
จ๊ะ
วันนี้ดีใจมากครับที่มาเจอเงาเสียงของเบิร์ดครีมครับก็เลย
เออ
จ้า
เนี่ย แต่คุณว่าหัวเราะเหมือนเลยหัวเราะเหมือนเลย
เออพี่เบิร์ดจ๋าขอท่า
พี่เบิร์ดหัวเราะ
ขอท่าหัวเราะอีกทีได้ไหมจ๊ะ
อ่ะพี่ ตะคริวจะกินปากผมแล้วครับ
เบิร์ดจ๋า เบิร์ดร้องไม่เหมือนเลยจ้ะ อ๋อดูของจริงดีกว่านะจ๊ะ จ๋า ขอเสียงหน่อยจ้า สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
พอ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  พอ
โอ้โห
ร้องยังไงก็เป็นไก่สมพลมั้ง โอ้ย
เขาเหมือนกว่าเขาเหมือนกว่า
นี่เหมือนเลยแต่วันนี้
ถ้าประกวดพี่เบิร์ด
เหมือนเบิร์ดที่เราไม่นับนะ
อ่า
เราเอาเหมือนพลพลนะไอ้คุณ
ตกลงได้นะคือจริงๆทำเอาถนัดที่ถนัด
ธรรมดาแล้ว ได้แน่แต่เอาที่พลพลนะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณก๊อปปี้โชว์ใช่ไหม
ครับผม
ก๊อปปี้โชว์แล้วแล้วเป็นเงาเสียงใครบ้างฮะเนี่ย
อนุมูลพงเทพก็มีนะครับ
อ๋อได้ด้วยเหรอโอ้ โชว์อยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยคุณ
อาจจะโดนก็ได้
ก็เป็นงานอีเวนต์ทั่วไปครับ
ส่วนใหญ่งานอีเวนต์เนาะอ๋อโอเคแล้วก็ได้
ครับผม
พอแล้วไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ติด
มัน มันเหมือนเหมือนหอยสุกอะพี่ผมจะอ้า
ทำอะไรไม่ได้
เหมือนหอยสุกใช้คำนี้ดีมากเหมือนหอยสุกพร้อมจะอ้า โอ้ย งานอีเวนต์นะ
ครับผม
งานอีเวนต์มีเป็นทีมไหมของคุณมีเป็นทีมเป็นทีมเลยนะ
อ๋อเป็นทีมครับเป็นทีม ชื่อทีม Copy Man ครับ
ส่วนใหญ่เวลาคุณไปโชว์คุณจะมีใครบ้าง
ก็มีพี่เบิร์ตแล้วก็มีพี่เป้า
เบิร์ด พี่เป้าเป้าสายันอ๋อ
ครับผม
อ๋อนี่หลายๆเสียงแล้วมีใครอีก
พี่แอลยอดรักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แอลยอดรักอะไรอย่างงี้นะ
ลูกทุ่งก็ได้สตริง
ลูกทุ่ง
ครับผม
ก็ได้อ่
ก็ได้ลูกทุ่งก็ได้โอ
ครับผม
าโอเค
เคโอเค
ครับ
ก๊อปปี้แมนโอ้โห
มาเจอกับคุณแม็ก
ครับ
คุณแม็กทำงานอะไรครับ
เป็น
นี่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น
ที่อะไรครับ
ขอก่อนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
พ่อชอบมากเลยครับพ่อชอบมากเลยครับ
พ่อชอบมาก
เออดีเว้ย
เพราะว่าชอบโกตีมากเลยชอบชอบ
ว่าคนละคน นี่พี่กิ๊ก
โอ้โห
อ๋อครับ
โอ้มาเป็นล่อเป็นโกตีเลยอ่ะ
ใครใครหลอกผมมา
ยังดีนะบอกว่าโอ้นึกว่าแจ็คแฟนฉัน
สงสัยเพื่อนหลอกผม
เพื่อนเพื่อนหลอกกันสินี่โกตีไหนสุโมกิ๊กบ้าเออเวลาไปต่างจังหวัดคนชอบทักพี่มา
อ๋อ อ๋อ
ว่า
ปลดหนี้ที่ไหน
นักตีอ้วน
นัตตีอ้วนคนละคนนะฮะนัตตีอ้วนครับนัตตีอ้วนครับ
เฮ้ยพี่ได้หลายคนอ่ะ ได้หลายคนได้หลายคนระดับครูบาอาจารย์ก็มี
นี่ไปนี่ชวนภูมิต่างชาติทักเลยโอ้คุณนี่เล่นการเมืองนี่เห็นขึ้นคัดเอาบิลบอร์ดอยู่ปัจชัยเลี้ยวไพรัตน์ บางคนก็ว่าเราเหมือนพ่อใหญ่ อะไรฮะ
อาจารย์เจิมศักดิ์
ด้านไหนเจิมศักดิ์อ่ะโอ้เจิมศักดิ์ยังไม่เหมือนยังเขาโอเคกว่าเขาโอเคกว่าโอเคไอ้น้องไปไปเข้าตู้
ครับ
เดี๋ยวสิ
โอ้ย
อ๋อยัง
ยังไม่รู้จักเลยเขาเป็นใครทำงานอะไร
ยังครับ
ก็มาทักโกติได้เข้าตู้ได้แล้ว
ทำงานอะไรครับคุณแม็ก
เออเป็นเจ้าหน้าที่ประเมินหลักทรัพย์ครับ
อยู่ไฟแนนซ์เนี่ย
เออเปล่าครับคือ
อยู่ไฟแนนซ์หรือไม่ได้ไม่ได้อยู่ไฟ
ธนาคาร
ใช่ครับอยู่ธนาคารครับ
ฝ่ายสินเชื่อ
เปล่าครับคือ
เปล่าเปล่าครับอย่า
เออเหมือนเหมือน
เอาไงเอาไงเอาไง
เหมือนป๋าป๋ากิ๊กจะกู้เงินอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
ผมไม่กู้ผมไม่กู้
อ๋อก็ได้ แล้วแต่แล้ว
แล้วแต่
สมมุติครับสมมุติสมมุติ
เขาสมมติ
สมมติสมมติ
อ๋อ
เขา
สมมติสมมติ
สมมุติ
สมมติเราจะได้รู้ว่าเขาทำงานยังไงไง
โอเค
สมมติพี่กิ๊กจะกู้เงิน
เฮ้ยพี่จะกู้จะกู้เงิน
จะกู้เงินอ่าสมมุติอ่า
เจ็ดแปดบาท
ครับผม
อืมเจ็ดล้านเจ็ดล้าน
อ่า เป็นล้านเจ็ดล้านเจ็ดล้านพี่อยากเจ็ดล้านพี่อยากได้เจ็ดล้าน
เอ่อ ป๋ากิ๊กมีหลักทรัพย์อยู่อย่างเงี้ยนะฮะมีที่ดินหรือว่าสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างผมมีสามตารางวา
ศ ศาลพระภูมิ
อ่ามีสาม
อ๋อ
มีสามตารางวาแล้วมีศาลพระภูมิเป็นของผมเองนอกนั้นเป็นของเมียผม อ่า
อ๋อคุณจะเป็นคนไปที่บ้านแล้วก็
อ่า
ครับใช่ครับใช่ครับ
ประเมิน ว่าให้เท่าไหร่
ว่าได้เท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อใช่ไหม
ส่วนมากให้กี่เปอร์เซ็นต์ของของราคาสมมติของพี่กิ๊กราคาร้อยบาทคุณจะให้กู้เท่าไหร่
เดี๋ยวนะที่ได้ร้อยเดียวเองอะ
ร้อยล้านเอาร้อยล้านร้อยล้าน
เอาร้อยล้านเลยละ เออ
แบงค์จะให้กู้เท่าไหร่
รวยจริงเลย
ถ้า
ไม่ชอบ
ก็ก็ต้องดูอ่ะ
สมมติก็ยังดี
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็มีครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
อ๋อมีเป็นคนเจ้าหน้าที่ไปประเมินหลักทรัพย์
ครับ
ใช่ครับ
อ่าว่าคุ้มไหมแบงค์จะควรจะให้ไม่ให้
เอาอย่างนี้ถ้าสมมติที่เขาห้าสิบล้านแต่คุณประเมินให้ร้อยล้านโดยรู้กันได้ไหม
มันมีหลักการของวิชาชีพ
มันมีหลายหลายชั้นในการตรวจหรือว่าไง
ใช่ครับก็มีครับแล้วก็เป็น
อืม
วิชาชีพหลักวิชาชีพด้วยครับ
อ๋อเป็นวิชาชีพเขาด้วย
ห้ามก็ประเมินตามตลาดใช่ครับใช่ครับ
คือต้องซื่อสัตย์ ต้องซื่อสัตย์อ่านี่เขาโกงมาไม่มากโกงมาไม่มาก
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะ หมายว่าไม่เคยโกงเลยไม่เคยโกงไม่เคยโกง
ครับ
ครับไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยโกง
งานการดีแต่เป็นไม่เกี่ยวกับเพลงเลยเนี่ย
ร้องบ่อยไหมร้องบ่อยไหมนักร้องของแบงค์เลยไหมหรือว่าไง
อ๋อก็ ก็ไปตลาดก็มีคนทัก
ไปตลาดไปตลาดมีคนทักว่า
ครับ ครับผม ซื้อปลาดุกไหมซื้อปลาดุกไหม
พี่บอล ซื้อปลาดุกพี่บอล
พี่เบิร์ดลงคุณก็ร้องร้องเพลงกับเพื่อนๆแค่นั้นไม่ได้ร้องอาชีพอะไรเลย
ครับครับไม่ได้ร้องอาชีพครับ
และชอบเพลงพลพลเพราะอะไร
พี่แกเป็นไอดอลผมเลยครับ
ไอดอลเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องเสียงร้องเพลงหรือว่าอะไร
โอ้ทั้งเรื่องร้องเพลงแล้วก็เรื่องความกตัญญูด้วยครับ
เน่
แกเป็นคนรักแม่มากครับผม
รักแม่
แม่
พี่ก็รักแม่รักคุณไม่รักแม่เหรอ
อ้าวจริงเหรอฮะจริงเหรอฮะ
อ้าวจริงจริงสิ
ใครๆก็ต้องรักแม่
บอก บอกบอกว่ารักแม่จริงเหรอ หน้าตาไม่เหมือนคนรักแม่ตรงไหนวะเนี่ย ชอบเหรอตั๊ก ร้องเพลงพี่พลพลได้ทุกเพลงนะไปคาราโอเกะที่ไหนก็ร้องว่างั้นเถอะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไม่ร้อง
อ้าว
เอาแล้วแต่
ร้องร้องร้อง
เลยเหรอถึงนาทีเลย มาถามผมนี่ผมจะไม่ตอบกวนแบบนี้
พี่ พี่อยากจะบอกว่าถ้าพี่เจอพวกขนาดนี้พี่อยากจะบอกพี่แตก
ร้องครับร้องประจำ
ธรรมดาร้องเพลงพลพลบ่อยไหม
โอ้บ่อยมากเลยครับ
บ่อยไอ้นี่เห็นไหมนี่ดูอย่างเขาดิเอ
เออ ดูอย่างเขาสิ
อ
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
ร้องเพลงพลพลบ่อยไหม
อ๋อบ่อยมากเลยครับอ๋อบ่อยมากเลยครับ
ไม่ต้องทำเสียงพี่เบิร์ดตอบธรรมดาเออ
ไม่ต้อง
โอ้ยตายแล้ว อ่ะฟังเพลงตัวอย่างนะคนไม่สำคัญคนไม่สำคัญ พบเลยนะฮะคนไม่สำคัญครับเชิญ
ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดา
ไอ้น้องนี่
ลำบากเลยไม่ธรรมดา
ทำงานแบงค์บังหน้าแน่ๆรับหลังน้องต้องเป็นโจร
สูสีอ่ะ อ้าวนึกว่าเป็นนักร้องเป็นโจรเหรอ โหเชิญครับ
เชิญครับเข้าไปในตู้กรรมการเลือกดีๆนะฮะเอาคนที่เงาเสียงสมพลเอ้ยไม่ใช่เงาเสียงสมพล
พลพลครับพลพลเหมือนกัน
ครับผม
โอเคมาดูครับกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับเอหรือเบ พี่บาส
โธ
พี่บาส
พี่เบิร์ด
เขาเป็นซูเปอร์สตาร์
พี่เบิร์ดอุตส่าห์มาร้องเพลงให้เราฟังขนาดนี้ ทำกับพี่เบิร์ดได้
เข้าปากด้วย
หอมเลือกพี่เบิร์ด
ครับ
เพราะหอมเป็นแฟนพี่เบิร์ดธงชัย
เอ้า แล้วเขามาแล้วเขามาพลพล
นี่เงาเสียงพลพล
ก็หอมเป็นแฟนพี่เบิร์ดก็หอมเป็นแฟนพี่เบิร์ด
ทำไม
ไม่มีเหตุผลชอบพี่เบิร์ด
ไม่เหตุผล
ถ้าให้ขาดลอยพี่เบิร์ดเขาจะมีหน้าอยู่ในสังคมยังไง
เดี๋ยว
เขาเป็นก๊อปปี้พี่เบิร์ด
เขาไม่ใช่พี่เบิร์ดเขาชื่อพี่กิ้ง ไอ้นี่ก็มันคนละคนกันเฮ้ย
ไม่หรอก ชอบชอบในความพยายามของเขาเพราะเขาแกะเทคนิคการร้องของพี่พลพลเป๊ะทุกตัวโน้ตเลย
อ๋อแกะ
อ่
ทุกคำ
เทคนิคกัน
าแกะ
เลย
ร้อง
ใช่
ดี
คุณแม็กเหมือนมีคุณพลพลอยู่ในลำคอเลย
นี่
ครับ
ธรรมดานี่แม็กไม่ตัวเท่านี้นะฮะ
ครับคือ
ก่อนเข้ามานี่กินพลพลเข้าไป
ครับครึ่งตัวกินไปครึ่งตัว
อ่ากินไปครึ่งตัว
ทำเอาในห้องส่งนั้น
อุ้ย
ร้อนเลยเพราะเสียงเขาก็อบอุ่นเหมือนกัน
เสียงอบอุ่นเสียงอบอุ่นโอเคครับ
นะครับ
อยากจะบอกว่าพอรู้ว่าเงาเสียงวันนี้เป็นคุณพลพลดิฉันทำการบ้านเลยนะคะเมื่อคืนนี้ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกผัวนี่ร้องกอกหูเลยเมื่อคืนนี้
อ๋อ อ๋อสามีนี่ร้องพลพล
อ๋อโดยเฉพาะเพลงเมื่อสักครู่นี้จะร้องกอกหูหนูทุกวัน
มันร้อง ว่า
ไม่ว่าคนที่เท่าไหร่ของเธอ ไม่ว่าคนที่เท่าไหร่ของเธอ
อันนี้เขาร้องเพลงพลพลหรือเขาอยากจะบอกความ ในใจร้องเป็นเพลงไหมฮะหรือว่าหรือว่าเขากระซิบ
ไม่รู้มันเออ ก็เหมือนเหมือนร้องๆเนี่ยหนูว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เปลี่ยนเพลงร้องแต่เพลงนี้หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ
แล้วไม่ทราบว่าจริงๆแล้วสามีเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วครับ
อุ้ยตายแล้วไม่เคยนับด้วยสิ
แต่แต่แม่ตาเขาก็ตอบกลับเป็นเพลงพลพลเหมือนกัน
ว่า
แต่เธอก็ยังยิ้มได้แต่เธอก็ยังยิ้มได้
พี่เบิร์ดคะขออภัยนะคะที่ไม่ได้เลือกพี่เบิร์ดนะคะเพราะว่าหมั่นไส้อะค่ะ
ขอบคุณครับ
รายการเราเชิญไปตั้งนานแล้วพี่เบิร์ดไม่มาสักที
อันนี้รู้จริงครับเป็นต้องหาตัวใหม่ก๊อฟ
ใช่ไหมคะ
คือเขาเงาเสียงพี่เบิร์ดแต่พี่เบิร์ดไม่มาสักทีต้องก๊อปตัวอื่นแล้วล่ะ
ต้องต้องยอมลงตัวอื่น
ต้องก๊อปยอมแล้วล่ะต้องยอมก๊อปตัวอื่นแล้วล่ะ
นี่รอรอลงพี่เบิร์ดไม่มาไง
จริงๆวันนี้จริงๆเสียงเหมือนพลพลหรอกแต่ว่าช็อตจริงๆ
คุณแม่คะดีใจด้วยนะคะโอ้โหคุณเก่งมากเลยอะค่ะโอ้
ขอบคุณครับพี่ไก่ครับ
เพลงนี้คนไม่สำคัญอยู่ในอัลบั้มที่สองรักเอยของพลพลออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ คุณแม็กซ์เนี่ยนะฮะเสียงพูดยังเหมือนคุณพลพลนี่ขนาดไม่ได้ว่าเป็นนักร้องอาชีพนะฮะการร้องยังเหมือนขนาดนี้นะครับถ้าเป็นนักร้องอาชีพนี่คือสุดๆแล้วส่วนที่ไม่ให้คุณกลิ้งหรือพี่เบิร์ดเนี่ยนะฮะมีอยู่สองเหตุผลครับหนึ่งคืออยากให้พี่เบิร์ดโดนแป้ง
ครับ พี่กลิ้งคุณกลิ้ง ครับ อิจฉาเขาเนี่ยเป็นนี่นี่กลิ้งอิจฉา
อิจฉาไง ว่าไอ้นี่เหมือนกว่า
นี่เขาร้องเหมือนกว่าไง
ใช่ คือถ้าเอาปืนมายิงได้นี่ยิงแล้ว
เขาเขาเหมือนกว่า
คืออย่างนี้ฮะมันมีสองเหตุผลจริงๆ
ครับ
ไอเหตุผลที่สองก็คือเหมือนเหตุผลที่หนึ่งครับ เสียงเขาเหมือนพี่เบิร์ด
เออเสียงเขายังโทน
ยังไม่ค่อยเหมือนพลพล
ยังเป็นโทนเสียงพี่เบิร์ดอยู่คุณกิ้ง
คุณกลิ้งเนี่ยแกะมาดีแต่เสียงไม่เหมือน
เออ
คุณแม็กซ์เสียงเหมือนแต่ว่าการร้องยังไม่
ก็ไม่ใช่นักร้องอาชีพ
ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าโดยด้วยความที่เสียงเหมือนนะครับแล้วก็ร้อง
ไม่ใช่มืออาชีพ
เออ
พอใช้ได้ก็เลยเหมือนกว่าครับ
โอเค
นะอ่าโอเคสี่ต่อหนึ่งครับวันนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ด
ครับ ไปอาบน้ำรอ
ผมเชิญพี่ไปอาบน้ำทางด้านนู้นกันครับ
วันใดพี่เบิร์ดมาคุณจะได้กลับมาใหม่
คุณโยมนะครับ
ตอนนี้มาดูคู่ชิงนะครับน้องแม็กจากธนาคารกับน้องโยนักร้อง
อ่า นักร้อง
เขาไม่กลัวนักร้องแล้วเขาปราบนักร้องไปคนหนึ่งแล้วอ่า
ใช่แล้ว ปราบก๊อปปี้โชว์ด้วย
กลัวไหมโยโยกลัวเขาไหม
อะไรนะครับ
โยกลัวเขาไหม
ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ
เออ
ว่า
กลัวดิกลัวดิ
เฮ้ยเรา
เฮ้ยอันนี้เป็นเพลงถนัดเลยผมว่าคนที่ชอบพลพลต้องร้องเพลงนี้ได้
เออ ต้องต้องถนัดเพลงนี้ทุกคนเพลงเอก
คนเดินถนนออกเมื่อไหร่
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้ม
นี่
เป็น เป็นเพลงที่สร้างผลงานสร้างชื่อให้กับพลพลพลลองกอง
พลกองเส็ง
แหมนิดๆหน่อยๆก็เล่นหนู ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย คนเดินถนนคือพลพล โอเค คนเดินถนนครับเชิญ ทำหน้าที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ดีดีทั้งคู่เลย ดีทั้งคู่เลยอ่ะ
ดีทั้งคู่แต่ว่าพลพลจะพอใจคนไหนคนที่พลพลเลือกในวันนี้นะครับ เดี๋ยวสุดท้าย
ได้โชว์พิเศษ
ได้โชว์พิเศษร้องคู่กับคุณพลพลด้วยนะฮะเชิญครับตู้ครับเชิญ
อ่า เชิญครับ เชิญครับ
โย ไปไหนล่ะ จะไปไหน
คือผมว่าตู้นั้นน่ะ
ทำไม
มันมีแป้งอ่ะมันมีแป้งอ่ะ จริงๆ
อะไรนะอะไร
เชื่อผมเถอะ
มัน
ทำไมทำไม
มันก็มีแป้งทุกตู้แหละ
ทำไม
ขอยิ้มสู้กับอุปสรรคครั้งนี้
โอเคหนึ่งสองสาม
ไปยิ้มในตู้นะเดี๋ยวเขาซูมหน้าได้
เสียดายน่าจะให้มายิ้มแข่งกับพี่เบิร์ดเนาะ พี่เบิร์ดไปซะละ
โอเคฮะคุณอยู่ที่คุณพลพลนะครับจะพอใจฝั่งไหนนะเอ๊ะเรเบ้ว่าไงฮะ เอ๊ะเรเบ้เอาดูดีๆใช่ครับ โอเคเว้ยเอาโอเคหนึ่งสองสามยิ้ม
อ่าคุณพลพลอยู่กลางอยู่นี่
โอเค
ที่คุณ
จริงๆวันนี้ ฟังดูน้องแม็กร้องแบบว่าควบคุมเสียงกับจังหวะ
อ่า
ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเพลงนี้เลย
โดยเฉพาะเพลงนี้เลย
ดูตื่นเต้นด้วยตื่น
อ่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
เต้นมากแล้วก็ท้ายเสียงบางตัวสะกดบางคำไม่มาเลยครับอะไรเงี้
อ๋
ม
ย
อแต่เนื้อเสียงใช้ได้
า
เนื้อเสียงดีครับเนื้อเสียงดีมาก
ใช่ไหม อ่าเนื้อเสียงดีเนื้อเสียงดี
ถ้าฝึกอีกนิดนึงจังหวะลงดีๆเนี่ยโอ้โห
ฝึกบ่อยๆจะดีขึ้นกว่านี้อ่า
ดีขึ้นฮะอาจจะเลิกทำแบงค์
นะ
อ่
ทำได้ทำแบ
ครับผม
า
งค์อย่าลืมไปประเมินบ้านพลพลด้วย
ครับผม
อ่า
นะเพื่อจะรีไฟแนนซ์
เผื่อเขาจะลงทุนขยายสาขา
ขยายสาขาทำรีไม่ได้เหรอรีไปแล้วเลย
รีไม่ได้แล้วครับผม ครับผม ติดติดครับ
ติดอยู่พโยล่ะคุณโย
ร้องดีมากครับแล้วก็ด้วยความเนื้อเสียงเขาหนาเยอะ
ครับ ฮะ
ดูเหมือนเขาพยายามเยอะแต่ว่าจริงๆเขาร้องธรรมชาติของเขาแบบนี้นะแต่ว่าบางจังหวะที่เราฟังแล้วเหมือนเขาปั้นเยอะไปอย่างเงี้ยแต่พอลดลงปุ๊บมันดูพอดีพอดีมากเลย
เออ เออ เออนี่ไงพอพี่ภูบอกให้ลดลงพอดีมากเลยธรรมดาคือเหมือนพี่พี่พลพลจะบอกว่าธรรมดาคุณกระแดะขึ้นไปนิดนึง
เขาเป็นคน ใช่
อันนี้ลดลงมา
ควบคุมจังหวะดี
ควบคุมจังหวะได้ดี
จังหวะครับ
เรื่องของการยิ้มนะฮะการยิ้มของเขา
การยิ้ม พี่เบิร์ดยิ้มเหมือนหอยสุก
หอยสุกปลอมอ่ะอันนี้นะ
หอยสุก ครับผมหอยเน่าครับผม
โอเค
เดี๋ยวได้ชมโชว์พิเศษจากคุณพลพลกับคุณโย
ใช่ นะ
นะครับในช่วงท้ายของรายการ
ในช่วงท้ายนะฮะ